โอ้เพิ่นมาส่งมอบบ้านเพิ่นครับพี่น้อง
ก็เพิ่นมาเข้าเลย
อืม
ครับ ที่หมอที่มารักษาผมอ่ะ
ดีใจบ่ได้เฮียนไหมดีใจบ่
เออ
เออมื้อแลงก็มานอนพี่บัดก็ได้บัดนี้ขึ้นแล้ว มานอนพี่ก็ได้
เมื่อเมื่อนั้นฝนตกเขาเปียกเหมือนเลยเขาสาร
เพิ่นเป็นคนพิการด้านสายตาครับ
ว่าแต่นึกถึงว่าเมื่อนั้น
อืม ทั้งสองคนเลย
เปียกเบิดจะเรียนบ่ทันบ่จับผู้นี่ก็ไป
อืม
โอ้ย
ผมก็เลย นี่บ้านนี้เพิ่นก็เลยเอารถแม่เพิ่นไปครับแม่เพิ่น ผมก็เลยขี่รถเพิ่นมา ครับผม
ได้เฮียนไหมล่ะบ่ขึ้นเฮียนไหมล่ะบ่
อืมอืมอืม
เอาเงินมาซื้อเนื้อให้เพิ่นไปลาบ
เออ
เงินมาจกมาเงินนั่น มีอยู่บ่
บ่มันนี่
ไม่พี่น้องมาหาบ่มีเงินจังได
บ่ได้
เขาเจ้ามันสิมาขึ้นให้ซั่นบ่มีเงินซั่นน่ะ
บ่ บ่แล้ว มีเงิน บ่ได้บ่มีแล้ว หาวันนี้นะตาบ่ดีหูบ่ดีจะมาหาเงินบ่เป็น
บ่มี ไม่เพิ่นบ่ให้อยู่ในเฮียนใหม่บ่มีเงิน
เงินเงินจะเรียนก็ได้อยู่
อือ
บ้านนี้ที่ช่วงนี้เพิ่นก็ พี่เติมนะเพิ่น